สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงรวยรวยคาดแคล้วปลอดภัย มีโชคมีลาภครับ วันนี้สมกับชื่อรุ่นเลยนะครับ รวยสถานฟ้าครับ เป็นเหรียญจำปีองค์ท้าวเวสสุวรรณรุ่นรวยสถานฟ้า หลวงพ่อรวยปาสาติโกครับ วัดท่าช้างจังหวัดอ่างทองนี่ปี65นี่ออกที่วัดท่าช้างนะครับ นี่ออกที่วัดท่าช้างนะครับ แต่ มาดูใบรายการกันเลยนี่ใบรายการนะครับ ใบรายการรวยสถานฟ้านะครับ นี่ปลุกเสกสายวาระปลุกเสกหลายวาระด้วยนะครับ ราคาจองลุ้นโชคราคาละ300 บาทเลยนะหนึ่งลังการันตีเนื้อเงินหน้ากากทองคำ1เหรียญเนื้อเงินลงยา3เหรียญนะครับ ผมมาแบ่งปัน FC โอ้โหหมดอย่างรวดเร็วที่รุ่นละ200ส่งฟรี <laughs> อยากให้มีของดีไว้บูชานะครับ ด้านหน้าจะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อรวยนะครับ อันนี้ปลุกเสกหลายวาระจำนวนการจัดสร้างที่500ลังนะครับ อันนี้คือใบรายการ นะครับ หลักๆรุ่นนี้ที่ดีเขาปลุกเสกวิธีดี นะครับ จุดประสงค์ดีรวมถึงมวลสารมูลค่าประมาณ3ล้านบาทเลยนะทำไมถึงแพงครับมวลสารเขาบอกกันมีหลวงพ่อจงหลวงพ่ออะไรจงรวยทวีคูณอะไรมีหลวงพ่อต่างๆ มากมายไปใส่นะครับ ให้ชื่ออันเป็นมงคลนะครับ ดังนั้นใครได้รุ่นนี้ที่เป็นเนื้อทองแดงหรือเนื้อล่างๆเนื้อทองแดงเนื้อ พวกทองแดงหลักๆเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยโอ้โหผมว่ามวลสารนี่จัดเต็มจงภูมิใจครับอ่ะจัดไปมาดูกับเหรียญแรกเลย เอามาดูลงตัวแถมยกลังก่อน หนึ่งลังนะครับหนึ่งลังนี่หนึ่งลังนี่แถมยกลังนี่พระบูชาหนึ่งองค์ เป็นพระบูชาหน้ารถนะครับ นี่ผมก็หมุนแจกพี่ไปนี่ฟรี <laughs> นี่ครับเป็นพระบูชาขนาด3นิ้วนะครับ3นิ้วนะเมื่อวานวัดดูแล้วนะครับ3นิ้ว3นิ้วไหม เดี๋ยวผมจะวัดยังไงเนี่ยโอ้โหประมาณ3นิ้วเลยนะครับ นี่3นิ้ว นะครับ นี่ครับข้างหน้าเขียนว่ารวยสถานฟ้าโอ้โหไม่รู้ว่าพระบูชานี่มวลสารจัดเต็มหรือเปล่านะโอ้โห รวยสถานฟ้าด้านหลังเขียนว่าวัดท่าช้างปี2565ด้านล่างไม่มีอะไร แล้วก็มีตอกนี่ครับอยู่บนกองเงินเลยนะครับนี่ครับท้าวเวสอยู่บนกองเงิน แล้วก็หมายเลขโค้ดอยู่ด้านหน้านะครับนี่ เลขโค้ดอยู่ด้านหน้า นี่เลขโค้ดตอกเลขโค้ดอยู่ด้านหน้าข้างล่างนะครับ ล่างใต้ฐานนะครับ เขียนว่าแจกด้วยนะครับ นี่คือตัวแถมยกลังนะครับ นี่ต่อไปครับเป็นรายการเด็ดรายการเด็ดเลยแล้วกัน เป็นรายการเด็ดๆเลยครับ เป็นเนื้อเงินครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำนี่โอ้โหน้องปริพัฒน์ปิดไป5ลุ้นได้ไป นี่ครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำเดี๋ยวผมต้องซูมแล้วเนาะ ต้องซูมแล้วนะครับ นี่ครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำนี่เขาจะใส่อย่างนี้ครับไม่มีกระดาษทิชชู่ห่อให้ตกใจเหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับบางรุ่นเนี่ยถ้าเงินหน้ากากทองคำไม่ได้ห่อทิชชู่เลยนะครับแต่รุ่นนี้ก็แปะใช้แปะกาวด้านหลังนะครับใช้แปะกาวด้านหลังเอานี่ครับเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำ นะครับนี่ เนื้อเงินหน้ากากทองคำก็มีจัดสร้าง500เหรียญนะครับนี่เขาจะแปะอย่างนี้เลยนะ แปะไว้อย่างเงี้ยนะครับแปะไว้อย่างนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแล้วกันเอาให้ดูหน่อย นี่แปะไว้อย่างนี้ เหรียญนี้ก็ได้นี่ตอกงองูอย่างนี้ครับหมายเลข46นะครับนี่ หลวงพ่อรวยนี่ชัดเลยนะครับนี่เหรียญขนาดเหรียญเดี๋ยวมาให้ดูว่าเหรียญไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับนี่ตอกงองูนี่คือเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับมาเดี๋ยวผมไปดูรายการอื่นถ้าเป็นเนื้อซาตินเดี๋ยวจะให้ดูความคมชัดเลยนะครับรายการที่2คือเป็นเนื้อเงิน1ลังการันตีเนื้อเงิน4นะครับหน้ากากทองคำ1ในนั้นนะครับนี่คือเป็นเนื้อเงินลงยาเขียวเหนียวซับข้างบนเขียนว่ารวยสถานฟ้านี่ โอ้โหลงยาหน้าหลัง masterpiece โอ้ยใบรายการนี่ลงยาหน้าหลังนี่ก็เยอะพอสมควรนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีเนื้ออะไรบ้างนี่เนื้อเงินก่อน เนื้อเงินก็ตอกงองูอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ลงยาหน้าหลัง masterpiece เลยนะครับข้างล่างเขียนว่าปี2565หลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัดท่าช้างนะครับต่อไปครับเนื้อเงินรายการที่3เป็นเนื้อเงินลงยาฟ้าครับ รายการที่3เป็นเนื้อเงินลงยาฟ้านี่เนื้อเงินลงยาฟ้าด้านหลังก็เป็น masterpiece อีกแล้วครับ โอ้โห หน้าหลวงพ่อนี่ชัดมากเลยเนี่ยในหมายเลข23นะครับมาต่อไปเนื้อเงินเหรียญสุดท้ายเป็นเนื้อเงินลงยาดำนะครับ เนื้อเงินลงยาดำหน้าหลัง masterpiece ไปไม่มีนะเนื้อเงินไม่ใช่ masterpiece นะ <laughs> เนื้อเงินหมายเลข159ครับเนื้อเงินนะครับนี่เนื้อเงินลงยาดำนะครับนี่คือสีรายการส่วนนวะหน้ากากเงินพอดีเนื้อเงินออกครบนะครับผมเลยแกะไม่ครบต้องขออภัยนวะหน้ากากเงินเนี่ยหนึ่งลังมีแค่เหรียญเดียวนะครับนวะหน้ากากเงินหนึ่งลังมีแค่เหรียญเดียวแล้วก็จะมีเนื้อปากก้านี่ในจำนวนการจัดสร้างตามนี้นะครับจำนวนการจัดสร้าง แล้วก็มีเนื้อทองทิพย์ลงยาหน้าหลังลงยาท้าวเวสเนื้อ ทองแดงลมดำทองแดงผิวไฟถ้าเนื้อเพียวก็เป็นเนื้อทองแดงลมดำทองแดงผิวไฟแล้วก็ทองแดงมันปู นะครับทองแดงผิวลุ้งด้วยนี่ที่เป็นเนื้อเพียวสี่เนื้อด้วยกันนะครับที่เป็นเนื้อเพียวลมดำผิวไฟ ผิวลุ้งมันปูนะครับนี่คือเนื้อทองแดงที่เป็นเพียวๆนะครับก็มีเนื้อ 2K นะครับ 2K แล้วก็มีเนื้ออะไรอีกเนี่ยอัปาก้าซาตินอัปาก้าซาตินนี่สวยมากเหมือนเนื้อเงินเลยถ้ามีเงินซาตินในงานเข้าเลยนะครับพอดูลำบาก <laughs> เดี๋ยวมันมีโค้ดบอกแล้วก็เนื้อทองแดงซาตินนะครับทองทิพย์ซาตินสตะนะครับสตะก็จะเป็นสตะแดงน้ำเงินแล้วก็เขียวที่จะลงยาท้าวเวสนะครับนี่ทองแดงเนื้อปากก้านี่เนื้อปากก้านะครับนี่ตามนี้ไปรายการอ่ะมาดูรายการเนื้อปากก้ามั่ง เนื้อปากก้าอัปาก้าที่ไม่ใช่ซาตินก็จะมีนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูสองสีนี้ก่อน อัปาก้าก็เป็นลงยาเขียวลงยาม่วงนี่ครับเนื้อปากก้า โอ้โหถ้าลงยาม่วง masterpiece เลยนะอัปาก้าลงยาม่วง masterpiece ลงยาแดงก็ masterpiece นะครับ ลงยาม่วงก็ masterpiece อีกโอ้โห Masterpiece เยอะนะครับ masterpiece นี่เยอะเลยนี่คือ masterpiece นะครับนี่คือลงยา masterpiece หลวงพ่อนี่ชัดมากถ้าเป็นเนื้อซาตินเดี๋ยวผมให้ดูความคมชัดของหลวงพ่อเลยนะครับ มาแล้วก็มีเนื้อเงินลงยาเนื้อนี่ครับ อัปปาก้าลงยาดำแล้วก็ลงยาเฉพาะท้าวเวสนี่คือเนื้ออัปปาก้าข้างหลังก็ หลวงพ่อรวยก็จะลงยาจีวรทุกเหรียญเลยนะครับยกเว้นเนื้อที่บอกไปคือเนื้อ ทองแดงมันปูทองแดงผิวลุ้งทองแรงผิวไฟและทองแดงลมดำก็จะเป็นอย่างนี้นะครับไม่ได้ลงยาแต่ถ้าเป็นงานแบบที่มีลงยาด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นลงยาอย่างต่ำก็เป็นลงยาของหลวงพ่อรวยเลยนะครับได้หมายเลขอะไรของเนี่ย โอ้หมายเลข16ก็มีนะครับ ส่วนลงยาข้างหน้าท้าวเวสก็จะแตกสีแตกต่างกันไปเล็กน้อยนี่นะครับลงอันนี้คือเนื้ออัปปาก้า นะครับต่อไปครับเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินอัปปาก้าซาตินมาลงยาเขียวเหนียวซับนี่ครับ เนื้อปากก้าซาตินสวยเลยนะนี่ครับดูครับเนื้อปากก้าซาตินครับ รุ่นนี้ทำปากก้าซาตินได้สวยมากนะครับนี่ผมจะให้ดูนานๆหน่อย นี่ครับดูมาดูความคมชัดของเนื้อปากก้าซาตินเขาเนื้อปากก้าจะเห็นความคมชัดของเหรียญเยอะมากดูครับ ความคมชัดโอเคนะครับแล้วลงยาไม่ค่อยเลอะไม่เลอะนะครับ นี่คือเนื้อปากก้ามาดูความใหญ่ความยาวก่อน ความใหญ่ของเหรียญก่อนนะครับนี่ความกว้างอยู่ที่ 2.7 นะครับ ความยาวอยู่ที่ 4.2 เซนนะครับ 2.7 กับ 4.2 เซนนะครับนี่คือเหรียญจำปีท้าวเวสสุวรรณรุ่นรวยสถานฟ้านี่ใครจะเช่าหาบูชาเช่าหาบูชานะผมเอ็มสายบุญเดี๋ยวยังมีไปแบ่งปันอีกสักหนึ่งลัง <laughs> รุ่นละ200นี่แย่งกันไม่ทันนะครับมานี่ผมก็มีเก็บแค่2เหรียญเองอันนี้เป็นของเพื่อน FPFC ที่ปิดนะครับส่วนลงยาแดงก็สวยนะครับนี่เป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาแดง นี่ครับอัปปาก้าลงยาแดง นี่ครับอัปปาก้าลงยาแดงแล้วก็จะมีเนื้อ ทองทิพย์นะครับทองทิพย์ก็จะเป็นทองทิพย์มา นี่เริ่มเร็วขึ้นละนี่ครับ ทองทิพย์ก็มีหลายลงยานี่เป็นตัวแค่ตัวอย่างนะครับก็มีลงยาเขียวลงยาแดงและลงยาเหลืองนี่เนื้อทองทิพย์นะครับ เนื้อทองทิพย์ด้านหลังจะเป็น masterpiece ไปโอ้โห โอ้โห ดีลงยาเหลืองไม่ masterpiece <laughs> นี่ครับเนื้อทองทิพย์นะครับก็จะเป็นลงยาเขียวกับลงยาแดงเนี่ยเป็น masterpiece ด้วย นะครับนี่ใครเช่าหาบูชาก็ลองเช่าหาบูชาดูนี่เนื้อทองทิพย์จะเป็น ลงยาแดงกับลงยาเขียวเป็น masterpiece นะครับแล้วก็เนื้อ อันนี้ก็เนื้อทองทิพย์ เนื้อทองทิพย์อีกหนึ่งเนื้อนี่ทองทิพย์ลงยาม่วง ลงยาม่วงก็เป็น masterpiece เช่นเดียวกันนะครับนี่ลงยาท้าวเวสอีกต่างหาก เนื้อทองทิพย์นะครับส่วนเนื้อสัตตะ เนื้อสัตตะเนี่ยเนื้อสัตตะก็มีแค่3รายการนะนี่เนื้อสัตตะก็จะเป็น เนื้อสัตตะลงยาเขียวลงยาท้าวเวสเนื้อสัตตะลงยาน้ำเงินและลงยาแดงอันนี้เนื้อสัตตะจะไม่ลงยาหน้าหลังนะครับแต่เนื้อทองทิพย์นี่จะลงยาหน้าหลังเฮ้ย ลงยาม่วงเดี๋ยวขอดูนะเนื้อทองทิพย์ลงยาม่วง ทองทิพย์ลงยาม่วงไปแล้วอ่ะเนื้อสัตตะครับ นี่สัตตะ ดูเนื้อสัตตะสัตตะก็จะเป็นลงยาแดงกับลงยาน้ำเงินแล้วก็ลงยาเขียวลงยาเขียวพอดีตัวอย่างผมน่าจะไม่ได้จับมานะครับนี่ครับเนื้อสัตตะโลหะสัตตะโลหะก็จะเป็นลงยาจีวรอย่างเดียวนะครับ นี่คือเนื้อสัตตะโลหะ นะครับส่วนต่อไป เป็นเนื้อ ซาตินมั่งนี่ครับ โอ้โหองค์นี้อยากโชว์เลย ดูให้ดีนะองค์นี้ดูให้ดีครับนี่ครับ เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินครับลงยาแดงลงยาท้าวเวทเต็มสูบ และนี่เลยครับโอ้โหลงยาหน้าหลัง masterpiece และสังเกตให้ดีกับเลขโค้ดครับเลขโค้ด168ครับนี่ยินดีกับพี่ที่ได้ไปด้วยท่วมเลยรุ่นนี้168ขออนุญาตเอามาโชว์ด้วยกับเลข168ครับเอาไป <laughs> โอ้โหอ่ะต่อไปครับก็จะเป็นเนื้อทองแดง ทองทิพย์ก็จะมีนี่ด้วยนะครับทองทิพย์นี่ทองทิพย์ลงยาดำ ลงยาดำก็เป็น masterpiece นะครับนี่ทองทิพย์ลงยาดำ masterpiece เหมือนกันแล้วก็ เนื้อทองทิพย์ทองทิพย์ก็มีทองทิพย์ซาตินนี่ ทองทิพย์ซาตินลงยาเขียวเหนียวซับ นี่ครับลงยาเขียวจะได้ไม่ใช่ masterpiece นะครับใบรายการก็ลองที่เปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับก็จะมีบางรายการที่ลงยาหน้าหลังอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงนี่ ลงยาแดงนะครับแล้วก็มีเนื้อ 2K 2K นี่ 2K หน้าเงินนะครับ 2K ชุบ หน้าชุบเงินนี่ 2K นี่คือ 2K นะครับ นี่งาน 2K หน้าหลัง masterpiece เลยนะ แต่มีโอ้โหเสียดายคนไม่หมด เสียดายยังให้ดูแบบรายการที่สวยๆจะมีนี่ผมขออนุญาตเลยนี่รายการนี้แต่ผมตัวอย่างน่าจะหาไม่ทันละเป็นเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองทิพย์หน้ากากทองทิพย์คือหน้ากากทองทิพย์ของหลวงพ่อ รวยด้านหลังนะครับสวยมากนะครับ ต่อไปครับนี่ครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินลงยาท้าวเวทจัดเต็มกับพื้นเขียวนี่ครับลงยาหน้าหลัง masterpiece อีกแล้วนี่ครับ masterpiece แล้วก็โอ้โหทองแดงลงยา masterpiece อีกแล้วอันนี้เป็นทองแดงผิวไฟครับลงยาเต็มสูบน้ำเงินหน้าหลัง masterpiece โอ้โห masterpiece เยอะนะเนี่ยแล้วก็มีลงยาขาวนี่ลงยาขาวนะครับเนื้อทองแดงมันปู ทองแดงมันปูลงยาขาวด้านหลังก็ลงยาจีวรนะครับนี่ แล้วก็จะมีเนื้ออะไรนี่เนื้อเป็นเนื้อทองแดงซาติน ทองแดงซาตินไหม <laughs> นี่ครับลงยานี่ครับแล้วก็เนื้อล่างๆที่บอกเป็นเนื้อย่างนี่ที่ผมจับมาก็มีเนื้อเดียวนี่คือทองแดงรมดำทองแดงรมดำนี่ครับโอ้โหหมายเลข100เลยนะทองแดงรมดำเนี่ยถ้าเป็นหน้ากากทองทิพย์เนี่ยหน้ากากทองทิพย์อยู่ที่หลวงพ่อรวยอย่างสวยเลยครับเหมือนทองคำเลยหน้ากากทองทิพย์เขานะครับรุ่นนี้ใครเช่าหาก็สามารถเช่าหาบูชาได้เลยนะครับ รุ่นนี้เดี๋ยวผมเอาดูโอ้โห ลงยาเขียวเหนียวซับนะ กับลงยาเดี๋ยวผมหาดูลงยาซาตินที่สวยมาโชว์ก่อนนะครับลงยาเขียวเหนียวซับนี่ ต้องเอาลงยาโชว์หลวงพ่อนะครับ นี่ครับดูทองแดงซาตินแบบสุดเลยนะครับรุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็ เช่าหาบูชาได้เลยนะครับนี่ครับ กับหลวงพ่อรวยรุ่น รวยสถานฟ้านะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ